ยืนมนอนคิดวานอย่าได้กิดลำบากาสำหรับเสงี่ยมเจ้าสําหรับการงานมาเลยเขาเรียบร้อยไปโดยดีนะเจ้าเนาะทุกคนเจ้าสําหรับเสือตัวนี้ตีได้ใช้นะเจ้าก็เป็นเสือที่ทำมาจากโต๊ะเก่าเองนะเจ้านเานะเาะก็เป็นคุณสังสรรค์ศิลปั ปะงานสั้ค์เข้าไปในเสือทีหงใสไปแล้วสวยงามมากเลยนะเจ้าให้สนใจก็บ,บอกเลยนะเจ้าหลังจากนั้นเขาก็ไปบ้านคุณยานะเจ้าบ้านของคุณยานี่ก็คือบ้านของอยาของอาจารย์ปเปิ้ลนะเจ้าน่าไปกับปามาดูพิพิลิตภัณฑ์นะเจ้าเกี่ยวกับของเก่านะเจ้าเกี่ยวกับวัฒนธรรมโคขอ้องต่างๆสิ่งเก่าๆต่างแต่สมัยโบราณโบราณ ซึ่งอย่าเปิ้ลได้ซ้สมไวซึ่งตอนนี้อย่าเปิ้ลอายุได้ประมาณ8 8 8 9แแล้วนะจ้าทุกคนจ้าข้อหองเก่านี่ก็คงดำลงหักซ้าไวอยู่อย่างฮารุหา้าเลยนะจอ้อเนาะเราเปิป้ลกินคนดีเก็บข้อหอเก่าได้ดีมากเลยนะเจ้าซาสมมากเป็นเวลานยาวนานตั้งแต่เปิ้นดำลงชิพอยู่มากนะจอ๊อเราขอจะมีการเอามาเรียบเรียงไว้จัดซ้รนไว้อย่างดีเลยนะจ้าตั้งแต่ ซาให้ตะไลาปากนี่ยนะจาคล้องหมวเก่านะจาคล้องดีเป็นเอามาจ่กันอยู่ในบ่อในเฮอนะเจ้าก,ก็มาเรียบเรียงหฮอใดมาศึกษากันเพื่อนห้องเลยว่าปิ้นโคลแบบว่าแหล่งเลี้ยนหูแปบห้อแหแหล่งแี่นหูเศรษฐกิจพอเพียงท้งหายแลยนะจ้าให้อยากจะศึกษาสิ่งต่างๆคล้อหมเก,ก่าว่าคุณสมัยก่อนมันมียังห้อง ก็สาซาำมาดีจ้าขึ้นมาหอต้องมีได้นาจอบปิ้นล้างเลยนะจ้าล้างหนเขามีสองสามห้องนะจ้าเนาะสะสมสซึมเขาว่าได้เยอะมากมากเลยนะจ้าหมูอนวันใหญ่ในวันวนี้โคกแบบป้อมคคกหัวพันหูพวพันคาบดีกว่านะจ้าเนาะอ่ะฮะมีคคกดินคคกหินคคกไม้นเนี่ยจ้ะก็คือปนแต่ก่อนเปนดูอย่างเฮ้อ,ปอเปนก่อเก็บไว้ตั้งแต่เต้าอั้โลย์ซาให้จ้ะ กับบุ้งบุ้งกี้คือการดําเนินชีวิตทางมดทางวันเดือนสมัยก่อนนั่นมีนะนะเนาะป็นก็เอามาไหวตัดหนีอาจารนะนะมีกุ๊กมีหมูมีกระด่งเนี่ยนะจ๊ะประกปาาอปิ้นคาซาของคุณสมัยก่อนสมัยเก่าแก่อาจามีองค์แดงองค์สมัยก่กนะอนนั่นมีกันมาไปเราก็คือแม่นากพักขนมแสดงใจองนะเนาะปินปืนอาจารย์นะจ๊ะจ ืนปืนใหม่ะจะค้องหลิ่นมีนะจะอ,อาวุธโซนโตมีมุดครบทุกอย่างจะทุกสิ่งทุกอย่างที่เอาเก้หัวเก้หันพอก่อมาหันหมหนีหนีอ๋อกันให้สนใจก็ติดต่อสอบถามสถานที่ใดะจะมีกระดานชํางนวนนเจะมีรรณาอันน้อ,อยะจะลุบบ่าเจ้าลุบ่าลุบบ่าม่พีค้องหลิ่น,นะจะีการณหลิ่น,นะจะ นีโคงมีแค,เค่เนี่ยเคยดนตรีเนี่ยก็คืออู่ถึงวาสิงแล้วนี่ตีหัวันเนี่ยเขาจะรับตาหูหันเลยว่าเออสมัยแต่ก่อนนี่ปนอยู่ก็จะอีรู้เพาสวาวาใครหัววะปนใจอย่างหืาจ้าเขาก็มาถามคุณยาเลยเพราะว่าคุณยาเปนพิ้นคลิ้น,น,นใ,ใจเนาะปนก็จะบ้านยายเลยว่าไอตอนนี้นี่ใจจะอีนะสมัยนั่นสมัยก่อนนั่น อย่าเอามาเนี่ยอันจะอีจะอ่านเนี่ยปกติพี่ใบบรรยายห้องหองนะคะภาพชาเกติแต่ก็จะเห่อคุณครูมาบรรยายอธิบายในคลิปนี้เลยนี่ห้องป้าป้านอ่ะจะต้องเอาไปทีละเลงทีละคลิปทีละอย่างคุณอาจารนี่นี่นะอันนี้เปิดเอาไปหงอเมขวี่นะจะคล้องเสื้อลำงเสื้อค่ะมีจะจับปิ้งคล้องพวกทอพงทอขาขาพุ้งค้าปั๊ มีสเปะสะปะอยู่ในนีน้มดจะคลองกินของใจอุ่ยเงยคือแต่งเยปินของกินของใจของดำเนินชีวิตของลิ้นเห็นไหมเนี่ยจะของบันเลิศเพิงใจเห็นไหเนะีน่ยหนึ่งมดแล้วจะการงานอาชีพต่างๆเนี่้ก็อยู่ในมดเลยในเรื่องของสุขภาพการออกกำลังกายกาสม,มัยขอนันต์เป็นใจยังกขอยูหินมดนะจ๊ะทุกคนจะคือ น้ำบอยนะน้ำบอยเอาไปตั้น้กิน็มีหโดยเขามาในบริเวณเพิ่นเฮาจะปริ้นแบบศิลปะด้านหน้านะศิลปะอาในก็จะปิ้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง่างอย่างที่เฮาหนก็จะปิ้นน้ําหยน้ํบอยที่เป็นสมัยก่อนน่ะเป็นธรรมชาติกลามเปล่าเฮาจะเนี่ปลนี่เอามาปิ้นเครื่องประดับตกแต่งปิ้นหปั่นหสัตว์ต่างๆเามีหมดอือมีดงต้นดนตรีทั้งนเจ้าแล้วก อันนี้เป็นเขาว่าตกระต่ายตกระต่ายขุดเป้าดังมาทั้งห้องแมวขุดเป้ามันก็ดอยู่ตีหุบทรงตีเขาแป้งเขาแป้งเป็นหุบแมวกับแมวขุดเป้าก็เป็นหุบทรงกระต่ายกับกระต่ายขุดเป้าเนี่ยตีดีน้ำแข็งอย่างเงี้ยจ้ะสมัยก่อนนั่ีตีเป็นแป้งน้ำแข็งใส่แบบมีเครื่องใหม่ดีน้ำแข็งจืดจืดจืดมีโคมไฟ่ยมีตะกุดมีมีคาร์บไม้เนี่ยลา อย่างเยอะะุ่มมาเลยเตียใครอธิบายเห็นขึ้นย่างขึ้น,ย,นย่างแล้วก็แต่ว่ามันคงจะเพียงพอที่จะบรรยายในช่วงคลิปนี้เลยเลยนะจ้าอ่ะเขาต้องไปกันรวนๆเลยนะจ้ะแค่เดินถ่ายคลิปนี่ก็เกือบซิบหน้าเทีวเจะไปแบบอย่างรวดเร็วเลยนะจ้ามีเ่าเครื่องซีเขาแล้วเครื่องซีเขาที่ปิ้นแบบสมัยก่อนแน่นเป็นอย่างเป็นใจตั้มเข่าแล้วหกตั้มเข่าเนี่ยอือฮึ มีนะักเจ้ามีตุองยำป้อเนี้ยมีแบบเลนมะเกาเนี่ยสะสมเมน,นี่ยจะมีสาไฮหมอกอ้อยลอกปื้มเนี่ยอะนปสำหรสบาในเรงของการท่าผาการหาปูหาปลาอย่างนี้แนมะ่บ้านการดักปลาดักสัตว์เนี่ยมีอะไรมีมดแแห้วเนี่ยคือ ก็ทางฮั้นอะบางเจอเนี่ยเ่าก็กใครสอบสัมผัสท้ามเปน้าวปนใจอย่างหงยเราจะต้องจ่าเวลานัการมาดูมาพอแล้วนี่ก็เราจะอันนี้ก็ให้สนใจนะจะเกาะขอมาแอลมาเยี่ยมมาเยี่ยมหรือสอบถามไหนเราจะมีตะเกียงจะสมัยก่อน้านคนเป็นมีไฟฟ้าระเท้ตะเกียงใช้ตะเกียงไฟฟ้ามันก็เป็นยุคสมัยไปเลยตัวก็มีการสะสมปิ้นรุ่นมาเพราะว่าเรานึกถึงว่าเปน็นเพราะนี่อายุประมาณ อนนี้ไปยังอยู่กับเฮานี่อายุ80ปลาย88 89อย่างน่ะก็คือก็ถือว่าสะสมมาตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าคุณทวดงเปิ้นอกับแม่ของเปิ้นทั้งนี่เนาะไเนาะอือฮึอันนี้ยยไปเลยก่อนคือว่าเปิ้นคนที่รักษาสิ่งของเขาของในีบ่ได้เอา้เอาวางแลเฮานี่หันไปว่า ความยากลำบากที่เป็นสะสมหรือว่าเป็นอยู่กินอยู่ใจอยู่ยัเนี่ยมันมียังทองอาจจะนี่มีเทาเตา้ตารีเต้ารีสมัยนั้นบป็นใจฐานเนี่ยเคยหันก้นก็เนี่ยหอยจานชามที่เกิดใจสมัยก่นนอนนั่นเนี่ยนะครับมันก็จะมีอน,นี่ปิ้นมนเฉียนมาเฉียนมานี่จักปิ้นชุดเลยเลยก็ยังม,มีปิ้นชุดแบบดุริมากมากเลยลูกคิดเนีย่ยเป็นหอกีโลตันนะครับ หลักหลายตีหันสามารถจะบรรนยายในวันนี้จะได้ก็ะสอบท้ามกันไหนนะจ้าโอจะมาหัวตาลายคืออยากจะไปสอบถ้ามันกรเปันใจอย่างเงี้ยอันนี้ขอบายบายขอแล้วกันเนาะ